เอา เอาจริงปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยว่าปะเนี่ย
ร้อยสี่สิบบาทจ้า
อะไรอ่ะ แวะเที่ยวพัทยาหน่อยไหมล่ะว้าวสะดวก
เร็วเร็ว
พนักงาน
ยิ้มทำไม
เปล่าก็เออ มันก็เขินๆสภาพนี้ ก็วันนี้อาจจะมาแบบว่าแปลกหูแปลกตานิดนึง จริงๆไม่มีอะไรหรอกวันนี้ก็คือตอนนี้เรามามาทริปมาเที่ยวกันใช่มาเที่ยว
มีทริปมีทริปต่างจังหวัด
แต่ว่าเราก็พกเกมมานะนี่ปึ๊บมีนี่สองเกมนี้ด้วย แล้วก็ยังจะมีตรงนี้อีกกำลังจัดเกมกันอยู่ ก็เลยว่า เออไหนๆวันเนี้ยก็จะมาเล่นเกมอะไรกัน ถ้าพูดถึงเกมแล้วก็บอย มันก็เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจาก
เกมบอย
อ่า เอาใหม่นอกจาก
บอยใจเกม
ไม่ได้ให้ความร่วมมือเลยเว้ย
ฉันไม่ยาดีกับเธอง่ายๆหรอก
ก็ถ้าพูดถึงเกมแล้วก็บอย ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากบอยจอยเกมแล้วครับผม
ขอเศร้าหน่อยเย้จะได้รู้ว่าเรามีตี้รออยู่
โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเกมอีกเกมนึงคือเกมอะไร
เอยจะถามว่าวันนี้เล่นเกมอะไรบ้างคะ
ก็ <laughs> เดี๋ยวมีเกมเศรษฐีนี่กำลังเตรียมเกมกันอยู่แล้วก็อีกเกมนึงเล่นอันนี้ Dixit อันนี้ไม่เคยเล่นเดี๋ยวจะลองเล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อ วันนี้เอาสักสองเกมเนาะ
สองเกมพอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้นอนไม่ดึกเกิน แล้วก็พรุ่งนี้เราต้องไปมี เรามีนัดตอนเช้า
ท่องเที่ยว
ภารกิจภารกิจลับภารกิจลับ
อ่ะมีภารกิจลับ ตอนเช้าอีกนะครับผม ซึ่งลับมากบอยก็ไม่รู้คืออะไร
อืม บอยยังไม่รู้ เพราะว่าทีมงานก็ไม่บอกบอยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ว่าแต่ได้ยังหน้าธนาคาร <laughs> โอเคครับงั้นเราไปเล่นเกมกันดีกว่า
โอเค
เย่เกมแรก
ไปเกมแรกเกมอะไร
ซุปเปอร์เศรษฐีอ่ะใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
โอ้ยเบาจังเลย
แล้วแกไม่ยกมือเหรอ แกไม่อยากเป็นเหรอ
อ่ะอ่ะเราเป็นเราเป็นคนถามไง
อ๋อโอเคเออแกด้วยแกด้วย
เอาใหม่เอาใหม่ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เอออ่ะโอเค
เออ
ใครอยากมีรถทัวร์
ฉันนะสิฉันนะสิ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อ๋อ อยากให้ลงเหรอ
เออมีทัวร์ลงเหรอ
โอ้ย
ไม่มีมั้ง
เออ เอาไปกันเลยที
ไปเล่นเกมดีกว่า
ไป
เย้ ก็คือเริ่มต้นทุกคนจะได้เงิน 15,000 บาทนะครับ เช็คเงินกันด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องได้โฉนดที่ดินด้วยนะ คนละ 3 ฉบับแจกโดยไม่มีการเลือกนะครับ ผู้เล่นที่ไม่ประสงค์ที่จะใช้สิทธิ์ของตนในการซื้อที่ดิน ผู้อื่นมีสิทธิ์ขอให้นายธนาคารเปิดการประมูลที่ดินแปลงนั้น ซึ่งการประมูลจะเริ่มตั้งแต่ราคาเท่าใดก็ได้ โดยตนเองสามารถเข้าร่วมการประมูลนั้นด้วย โอเค ก่อนไปเล่นเกมเรามาแนะนำก่อนตามรายการตามคอนเซปต์รายการ Boy Joy Game นะครับ เราก็จะหาคนที่ว่างๆ ซึ่งวันนี้ว่างทุกคน <laughs> เข้ามาจอย
ว่างจนไม่คิดว่าจะมาถ่ายงาน
เข้ามาจอยเกมของเรานะครับ อ่ะ ไหนไปที่จอยที่หนึ่งเลย ใครเอ่ย
สวัสดีค่ะสปอร์ต
อุ้ยสมาชิกใหม่
เขินเลย
จอยคนใหม่
สวัสดีค่ะสปอร์ตครีเอทีฟค่ะ
เย้ จอยที่สอง
ปอค่ะ ดีไซเนอร์คนนี้คนเดิม
อ่า จอยที่สามครับผม
ปอนครับ
เจ้าของฉายา
ที่มันโง่
ไม่เคยแนะนำตำแหน่งเลยนะ
ไม่ได้ไม่มีไม่มีตำแหน่ง
จอยที่สี่ครับ
ไม่ค่ะ edit ค่ะ
อ่า อีกคนหนึ่งต้องแนะนำไหม
เอาไหมอยากออกไหม
เอาได้หมด
อ่า
อ่า เห็นหรือเปล่า อันนี้ถือ
ออมสินค่ะ content marketing ค่ะ
อ่า อ่าเอาสิถือเป็นจอยที่ห้าเนอะวันนี้มา
เพราะว่าเราเกมเศรษฐีเราต้องมีนายธนาคาร
อ่าเราต้องมีนายธนาคารนี่เข้ามางงๆอ้าวเป็นธนาคารเฉย
เข้ามาเคาะห้องในตอนที่เขาถ่ายงานอยู่ ก็เลยต้องชดใช้
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง
มีใครเป็นเจ้าของเยาวราชไหมคะ
มีใครมีไหม
ไม่จ้า
ซื้อไหมเอ่ย
ยังยัง ยัง
อ่ะ ประมูลไหม
ประมูลมันประมูลเอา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 
ประมูลอ่ะประมูลด้วยอ่ะประมูลประมูล
อ่านายธนาคารต้องเปิดประมูลนะ
เราต้องเปิดที่เท่าไหร่อ่ะ
ประมูลเหมือนเวลาเราเล่นกิจกรรมในแอปพลิเคชัน Vibie Life อะค่ะ
เอาสักลุหนึ่งค่ะ
เฮ้ยแต่พี่ดีเริ่มต้น
มันซื้อพันเดียวเองนะ
ไม่ใช่
เสนอมาก่อน
อ่ะเริ่มต้นหกสิบค่ะ
เจ็ดสิบ
ร้อยหนึ่ง
อ่ะร้อยยี่สิบอ่ะ
สองร้อย
เฮ้ยสองร้อยห้าสิบ
คนที่
สามร้อย
ที่รวยๆก่อนนี่แหละ
ฉันไม่ได้อยากได้หรอกนะอย่ามาล่าฉันอยากให้แกจ่ายแพง
อ่ะสามร้อยครั้งที่หนึ่ง
ฉันฉันชอบ ฉันชอบไปเดินซื้อของกิน
สามร้อยครั้งที่สอง
ฉันจะเอาเยาวราช
สามร้อยครั้งที่สาม
มันก็คุ้มกว่าอยู่ดี
เออ
เชิญค่ะคุณ
จะเท่าไหร่
ราคาจริงแค่พันหนึ่งเองนะเศรษฐีร้านทองค่ะ
ปอสามร้อยค่ะ
เอา เอาจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
ฉันอยากให้เธอเสียเงินเล่น
ฉันไม่ได้อยากได้หรอกนะอย่ามาล่าฉันอยากให้แกจ่ายแพง
อ่ะสามร้อยครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ย แกบ้าไปแล้วกรรมมันตามสนองอ่ะ
ๆ เอ้า
เอา
แปลก
สีอะไรนะ
เริ่มแปลกแล้ว
สีแดงว่ะ
นี่มันเฮงมากเลยอะปอ
หนึ่ง
อยู่ดีๆ ก็อยากกิน
สิบบาท
อะไรเนี่ย
ขนมปังวะ
มันเป็น
อยู่ดีๆ ก็อยากกินขนมปัง
บอกแล้วเป็นที่ที่ดี
มันมีที่ทำมาหากินอยู่นะ มันเป็นเงินค่าเงิน
อ่า
หนึ่ง ห้าระยองฮิ
ระยองหนึ่ง
จ่ายอีกแล้วอ่ะ
ฉันว่าแกนะ ดวงไม่สม ทงกันว่ะ
มันตกสิบสามจริงๆไหม
หา
สิบสามมีสักกี่บาท
คือถ้าตกอาจจะตลกมากเลยนะ จะมีฟุตขึ้นไฮไลท์เลยอะ
ใช่ ตลกแหละ
มีไว้ร้อยสี่สิบบาท
เฮ้ย เฮ้ยบ้าปะเนี่ย
ร้อยสี่สิบบาทจ้า
อะไรอ่ะ
แกอยากเที่ยวทะเลไม่ใช่หรอ
อะไรอ่ะ
ดวงมันสมพงษ์ว่ะ
มันจะตลกไหมเปล่า
แค่เงินบอยคนเดียวเลย
มันตลกไหมไม่มีตังค์ซื้อที่ดินแล้วเนี่ย
เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสุราษฎร์ธานี
สี่มีใครมี
อ่าจ่ายมาเลย
แล้ว
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
เท่าไหร่
โอ้โห แล้วตัวเองเสียไปเท่าไหร่น่ะ
หนึ่งสองสามสี่ เอามาแล้วสองร้อยห้าสิบบาท แกรนจอมเทียน
เอาไป
แวะเที่ยวพัทยาหน่อยไหมล่ะ
เจ็ด
อุ้ยห้อง
แกรนจอมเทียนเฮ้ยเรานัดกันไปเที่ยวพัทยาปะเนี่ย
อยากอยากเที่ยวทะเลอันนี้สองร้อย
เหมือนที่เขามีเยาวราชเป็นบ่อทองอะ
ใช่ ก็ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมา <laughs> เนิ่นนานเกินกว่าที่เราจะคำนวณกันเอาไว้ในตอนแรก ก็เลยจับเวลาเอา 5 นาทีสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหากัน เราไม่หาผู้ชนะเราหาผู้แพ้นะครับ
เออ เราคิดว่าห้านาทีเนี้ยจะพลิกจาก
พลิกอะไรก่อนพลิกอะไร
ได้ดอกเบี้ยธนาคารสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ฝากเท่าไหร่นะหนึ่งนาทีสุดท้าย
จะหมดเวลาแล้วนี่ ไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย
เร็ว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 
โอ้ต้องได้เท่าไหร่อะยังไงยังไงมันก็จ่าย
เร็ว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 
ซื้อเวลา
แปด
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 อ่ะดูนะใครจะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดว้าวกี่ดวง
เร็วเร็ว
พนักงาน พนักงานสไตรค์ขาดทุนหนึ่งพันบาทว้ายจ่ายอีกแล้ว
จบเก
เย
ม
้
นับเงินนับเงิน
มา ช่วงเวลาหาเศรษฐีสามหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดประมาณนั้น
สองหมื่นเจ็ด
อันนี้
แล้วก็สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามสองหมื่นสอง
หมื่นแปด
เดี๋ นะ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิแกรู้ไหมอีกสองพันที่หายไปอยู่ไหน อยู่โยนล่าง ตอนนี้แหละ
รู้งี้นะ สู้ขาดใจเลยตอนแรกอะเราอาจจะสบประมาทไปเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมซูเปอร์เศรษฐีเย้เป็นผู้ล้มละลายไปเรียบร้อย อะแต่ว่าจริงๆก็วันนี้ต้องขอตัดจบเกมไปหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกเกมหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นนะนี่ก็ดึกมากแล้ว ไปไปไปเล่นอีกเกมหนึ่งดีกว่า เรามาเกมที่ 2 แล้วนะครับผมชื่อเกมว่า Dix Is นะครับ ก็อธิบายเกมคร่าวๆง่าย ๆ ก็คือเดี๋ยวเราจะแจกการ์ดทุกคนคนละ 6 ใบนะครับ แล้วก็พอถึงอรอบของใครสมมุติเป็นรอบของบอยใช่ไหมเราก็จะดูการ์ดในมือแล้วก็เลือกมาหนึ่งใบ แล้วก็ให้กำหนดว่าให้บอยใบใบการ์ดใบนั้นว่ามันคืออะไร เช่นสมมุติว่าอะใบนี้บอยจะใบใบนี้ว่าอะเอาง่ายๆภูเขา พอภูเขาอย่างเงี้ยก็ให้ทุกคนน่ะเลือกการ์ดของตัวเองที่ใกล้เคียงกับคำว่าภูเขาที่สุด แล้วก็เรามาเปิดแล้วเทียบกันแล้วทุกคนก็จะต้องทายว่าใบไหนเป็นของบอย ซึ่งถ้าไม่มีใครทายถูกเลย บอยก็ไม่ได้คะแนน
คนอื่นได้
คนอื่นได้คะแนน แล้วก็ถ้าทุกคนทายถูกหมดเลย ทุกคนก็ได้คะแนน บอยก็ไม่ได้คะแนนเหมือนกัน แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งทายถูก ก็คือคนนั้นก็จะได้คะแนนไปที่ทายถูก โอเค
ไปดูในเกมดีกว่าไม่เข้าใจ
อะไปดูในเกมดีกว่าอะลืมบอกว่าเกมนี้เรามี
ในธนาคาร
นายธนาคารเรามา เรามาร่วมวง
ฉันว่าฉันรู้
อืมว่า
อืม
ฉันว่าฉันรู้
ฉันฉันฉันจะใช่
หนึ่งสองสามอันนี้
โอ้โห
อุ้ ยอุ้ยเดี๋ยวความคาดหมายนะ
แปลว่าบอยได้เท่าไหร่นะ
ได้
แปล
บอยได้กี่
ไว้ได้
ว่าบอยได้สามคะแนนเพราะว่ามีคนค่ะ
แต้ม อ่ะขยับบอยไปสามแต้ม
บอยสี่สามแต้ม
ฉันได้หนึ่งใช่ไหมเพราะฉันทายถูก
อันอันนี้เหรอทายถูกก็ได้สาม
โอ
โอเค
เอ้
อ่ะส
้
ย
าม
ตีคู่สีเขียว
อ่ะตัวสีอะไรนะ สีเขียวสาม
สีเขียว อ่ะร้องเพลง
โอ้โห
อุ้ยอันนี้ยากอะ
ยากอะ เลย
เฉลย
เฉลยอันนี้ค่ะ
โอ้
โอ้ อุ้ยมันยากอยู่นะ
ร้อง
เท่ากับว่าไมค์ได้
สามสปอร์ตได้สาม
ไม ค์ได้สามคะแนนไมค์สีอะไรนะ
ใช่ ไปเป็นสี
ไหน
สี
เขียว
อธิบายสิมัน
เขียว
เป็นเก้า
เป็นร้องเพลงยังไง
มันเป็นร้องเพลงเพราะว่าคือ
ตรงเงามันมีดนตรีออกมาจากป่า
ใช่ ตรงเงาอะ
เอาเหรอมองไม่ออกว่าเป็นรูปอันนี้ สปอร์ตสีอะไรนะ
ตรงเงามีดนตรีอยู่
สีดำ
ใช่
ชีวิต
โอ้โห
ยากอะ
ต้นไม้คือชีวิต
เหลยเหลยเหลย
เลยครับเลย
อันนี้
โอ้
อุ้ย
ย
เกือบแล้
ทุกคนได้คนละสองคะแนนค่
ว
เย
ะ ยากไป่เด้อจ้า
เดินได้แล้ว
เนื่องจากตอนนี้ ทุกคนง่วงทุกคนในที่นี้มาถึงนี่แหละ ง่วงมาก แต่เราจะยังไม่หยุด เราจะมาเล่นกันรอบสุดท้ายนะครับ เริ่มที่บอยก็ต้องจบที่บอยเอ่อเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงอะ
เพื่อนฝูง
อันนี้คืออะไรเฟืองฝูงเฟืองฝูง
เฉลย
เลยจ้า
นี่
อุ้ย
เท่ากับว่าบอยได้สามคะแนน
บอยสาม
ใครทายถูกเอ่
ฉัน
ย
โอ้โห
อุ้ยใครอีกคนนึงที่ทาย
ว้าว
ปอนเป็นเกตโอ้
ตอน
my god
เย้เดี๋ยวอธิบายก่อน อันนี้มันนั่นแหละ ตอนแรกอะมองว่าแบบมันมันเหมือนไม่ใช่ปลา เราคิดให้มันเป็นปลาไง ใช่ ตอนแรกก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีใครเข้าใจ
ไม่ เพราะว่า เพราะว่าท่าทางมันออกว่าแบบไม่รู้จะเลือกอะไรดี อันนี้แล้วกันเงี้ย
ใช่
อ้าว
อุ้ยแต่เราก็เกือบชนะนี่
ใช่
เกือบนำเกือบนำ
เรามาที่สองเรามาที่สอง ก็เกมนี้นะครับเราได้ผู้ชนะแล้วนั่นก็คือ
เย้
เย้
น้องไม้ฝ่ายเขียว
เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจตัดวิดีโอตัวนี้นะคะ
ใช่
เป็นกำลังใจ
มีผู้ชนะแล้วก็ต้องมีผู้แพ้นะครับเอาปรบมือให้ผู้แพ้หน่อยเร็ว
เย้ พองั้นก็ตัดให้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้
โอเค ก็บอย join เกมก็จะเป็นคอนเทนต์เฉพาะกิจที่ว่าเวลาบอยเล่นเกมอะไรเงี้ยก็จะเอาแอบเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ได้ดูด้วย แล้วก็ถือเป็นโอกาสได้เล่นเกมใหม่ ๆ ด้วย อย่างอย่างเช่นวันนี้ก็ได้เล่นเกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับผมก็ ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ มีความสุข <laughs> ส่วนส่วนเกมเศรษฐีก็เราน่าจะไม่เหมาะ
เผื่อใครอยากลองเป็นหนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยดู
เออเผื่อใครอยากลงเป็นหนี้นะ ก็ลองดูอยากมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองก็ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าเตือนไว้ก่อน
อย่าไปที่
อย่าไปที่เยาวราช
เออ
แล้วก็เผื่อเวลาไปเยอะๆเนาะ <laughs> อย่าเล่นเลยนะ แบบสี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ยน่าจะต้องเล่นสักหกโมงเย็นอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับฝากด้วยนะครับยังไงใครชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้พวกเราไปก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เอ้ยอยากพูดคุยกับพี่บอยพูดคุยได้ที่ไหน
พูดกันได้ที่ไหนนะ
บอกหน่อย
อ๋อ ก็มาเจอกับเราได้นะครับผมที่ Vibie Life Application นะครับ ID บอยนัทนะครับ หรือว่านัดคุณบอยก็ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ใครไม่มีแอปทำไงนะ ไหนลองพูดแบบเป็นธรรมชาติ
ช่วงนี้เงาเงาอ่ะไม่รู้จะทำอะไรเลยแบบ
เอ้าจริงเหรอ
กลับใช่กลับบ้านมาก็แบบนอนเล่นไปเปื่อยอยู่ห้องไม่รู้จะทำอะไรอะ
เฮ้ยบอยแนะนำอันนี้ ลองโหลดแอปแอปหนึ่งมาเล่นดูนะ
แอปอะไรอ่ะ
นี่เลยสแกนตรงนี้เลย
มันแล้วมันดียังไงอ่ะ
อย่างแรกเลยก็คือได้มาเจอบอยแน่นอน อ่า ได้มาเจอบอยได้มาพูดคุยกับบอยจะได้ไม่เหงาไงเหงาเหงาใครเหงาเหงาก็มาเจอกับบอยได้มาพูดคุยกับบอยได้มาเจอกับบอยได้เอาไม่ใช่
แหมมีแค่นั้นยังกล้าถก
มา ก็นั่นแหละในแอปก็จะมี VB อยู่ตลอดเวลาเลย 24 ชั่วโมงเข้ามาได้ตลอด
เฮ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรออ่ะไม่เป็นเชื่อ
24 ชั่วโมงไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็สแกนเลย อ่ะสแกนแล้วก็ search ID บอยบอยนะครับ หรือว่านัดพลบอยก็ได้ เข้ามาเจอกับบอยมาหาบอยมาคุยกับบอยเยอะๆนะครับ
เพราะ Vibie เป็นเพื่อนเลย
เป็นเพื่อนซี้เวลา <laughs> แล้วมาเจอกันนะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย v b Life Application VB เพื่อนสีเวลาเหงา